สวัสดีครับ ขวัญ The Cowboy รุ่น61ครับ
สวัสดีครับ ผมหนุ่ย The Cowboy 48
กิตติ The Cowboy 52 ครับ
สวัสดีครับ ผมซีเกมกีตาร์ร้องนำคาวบอย80ครับ
Hello สวัสดีทุกชีวิตครับ วันนี้ Mr.morgan มาอีกแล้วครับ วันนี้จะมา เล่าเรื่องของ The Cowboy แม่โจ้ให้ฟังว่า เป็นยังไง ที่จะเล่านี่คือในช่วงที่ผมเข้าไปเป็น นักศึกษาของมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับ ซึ่งสมัยที่ผมไปเรียนเนี่ย ชื่อยังเป็นสถาบันเทคโนโลยีการเกษตรแม่โจ้ จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ผมเองเนี่ยจบ ปวส ด้านศิลปะประยุกต์นะครับ คราวนี้ก็ต้องหาที่เรียนปริญญาตรีต่อเนื่องฮะก็คือ 2 ปีนะครับ ปวส ไปแล้วก็ต้องต่ออีก 2 ปีถึงจะได้ รับปริญญาตรีนะครับ ทีนี้ก็ไปที่แม่โจ้ครับ ไปที่แม่โจ้เนี่ยผมเรียน สาขาเทคโนโลยีภูมิทัศน์และอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับ ตอนนั้นนะครับ ซึ่งผมก็ได้เข้าไปเรียน แต่ก่อนที่จะเข้าไปเรียนเนี่ยคือมันจะต้องมีการสอบคัดเลือกครับ แล้วไปเจอป้ายเขาบอกว่า ให้สมัครดนตรีได้ครับ คือ เมื่อเราสมัครเป็นนักดนตรีเนี่ย ถ้าหากว่าเราผ่านนะครับ เราจะได้คะแนนประมาณ 20 คะแนน 20 คะแนนนะฮะของทุกรายวิชาที่จะสอบนะแปลว่า 100 คะแนนเนี่ยผมได้ไปเลย 20 คะแนนที่เหลือไปสอบเอานะฮะก็อย่างน้อยถ้าสอบได้สัก 30 คะแนนก็คือผ่าน 50 แล้วนะครับ ผมก็ไปสมัคร แล้วก็ผมก็ร้องเพลงไม่ได้อะส่วนใหญ่ผมจะเป็นกีตาร์โซโล่นะครับ ก็เลย ไปถึงก็บอกเลยครับว่าผม ขอให้กีตาร์ร้องเพลงแทนแล้วกันนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็จะมี อุปกรณ์ไว้ให้ครับ กีตาร์เอฟเฟกต์นิดหน่อยนะครับ ตู้แอมอะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็ไปถึงก็เล่นเพลงนี้เลย
สวัสดีครับ ธงมือกลองคาวบอย54ครับ ที่ได้เล่นดนตรีเพราะว่าตอนปีหนึ่งพี่สาขา จะให้ไปเต้นเชียร์ลีดเดอร์ ผมก็เลยหนีไปเล่นดนตรีครับ ไม่ได้กินผมหรอกพี่
สวัสดีครับ ผม ป้อมนะครับคทาหัดจันทร์สว่าง อดีตวงคาวบอยแม่โจ้57 ตำแหน่งมือกลองครับ ขอคารวะทุกท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมมาสุพลส04นะครับ ลูกแม่โจ้รุ่น 54 The Cowboy 54
ครับผมยุทธิชัยบุษบงครับ เล็กมือกลอง 09รุ่น53ครับ
เข้าไปเป็นนักดนตรีของ The Cowboy Maejo นะตอนนั้นดีใจมากครับ เราจะมีห้องซ้อมอยู่บนอนม.เขาเรียกองค์การนักศึกษาแม่โจ้เนี่ยอยู่ชั้น2ตอนนั้นนะครับ เดินขึ้นไปปุ๊บก็จะเจอห้องเลยนะครับ โอ้โห มันมีความภาคภูมิใจมากได้ไปเป็นนักดนตรีแล้ว มีความสุขมากในชีวิตนี้ <laughs> ผมแทบจะไม่ได้เรียนหนังสือ <laughs> เรียนน้อยมาก ยุ่งแต่กับเรื่องการซ้อมดนตรีครับ ตกเย็นก็ไปห้องซ้อม ตกเย็นก็ไปห้องซ้อม เพื่อนเขาวาดรูปกันเรียนกันที่ห้องเรียนเนี่ย ถึงเวลาผมไปแล้ว ต้องเล่าย้อนกลับไปให้ฟังว่า The Cowboy ก็มีที่มายังไง ผมเองก็ไม่ได้รู้ว่าในอดีตเขาเป็นยังไงนะครับ แต่ได้มาดูวิดีโอหรือเรื่องเล่าจากรุ่นพี่ๆให้ฟังว่า The Cowboy Maejo เนี่ยเขาก่อตั้งมาตั้งแต่ยุคประมาณแม่โจ้รุ่น 4748 นะครับ คือคาบเกี่ยวตรงนั้นนะครับ เมื่อก่อนเขาอาจจะเป็นชมรมดนตรีสากลแม่โจ้อะไรประมาณนี้ และต่อมาก็กลายเป็น The Cowboy Maejo นะครับ ซึ่งชื่อ The Cowboy Maejo เนี่ยจากที่ผมฟังรุ่นพี่เขาเล่ามาก็คือท่านดร.เทพนะครับ สมัยนั้นเนี่ยท่านได้ชอบคาวบอย แล้วก็ได้เป็นเหมือนกับว่าผู้อุปถัมภ์นะครับ ให้เกิดวงดนตรีขึ้นมาตั้งชื่อวงเนี้ย The Cowboy Maejo นะฮะจนมาถึงปัจจุบันนี้แหละครับ ทีนี้ก็ต่อมารุ่นที่1ของคาวบอยตอนนั้นก็น่าจะประมาณชัดเจนจริงๆก็48 47นี่คือคาบเกี่ยวกันนะ47 48 แล้วก็48ก็น่าจะเป็นรูปธรรมมากขึ้น ก็เริ่มมาฮะคาวบอยรุ่น1รุ่น2รุ่น3ก็จะมีวงดนตรีและคราวนี้พอรุ่นใหม่มาก็จะรับเข้ามาสมัยก่อนเนี่ยผมไม่ทราบว่าเขาได้วิธีมายังไงนะเช่นอาจจะเป็นโควต้าเหมือนผมนะแต่รุ่นอื่นๆเนี่ยผมไม่ทราบว่าเขาได้มายังไงแต่รุ่นผมเนี่ยเป็นลักษณะโควต้าขึ้นมาคัดเลือกนักดนตรี เราก็มีอาจารย์ที่ปรึกษาคือท่านอาจารย์สุบินยางอิน ซึ่งท่านนี่คือทุ่มเทให้กับวง The Cowboy มากมายทีเดียวนะครับเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาในยุคแรกเลยนะครับ แล้วก็มาเรื่อยๆ
สวัสดีครับ ผมแหลมคาวบอย 58 ครับผม
สวัสดีครับ ผมนกคาวบอย 59 ครับผม
ครับ ผมมนทาบุญทนนะครับพี่หมีนะครับแม่โจ้57ครับ
สวัสดีครับ ผมวิเชียร เลี่ยมนาค คาวบอย 58 ตำแหน่งแซกโซโฟนและควบคุมเครื่องเสียง ยินดีที่ได้เจอเพื่อนๆอีกครั้ง ยินดีมากๆ คิดถึงทุกคนครับ
สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆคาวบอยครับ ผมต้นวรินทร์คาวบอย 68 เล่นเบสครับ
สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆครับ ผมบุญรัตน์คาวบอย59ครับ
สวัสดีครับ ผมเชิด สิทธิชัย The Cowboy รุ่น 58 ตำแหน่งมือกลอง งานหนักไม่เคยฆ่าคน
สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆ ผมผนึกวีวิชนะชัยนะครับ อดีตสมาชิกวงคาวบอย 58ตำแหน่งก็ กีตาร์ ร้องนำ
สวัสดีครับ ผมเอพงษ์พันธ์คาวบอย 58 ตำแหน่งกีตาร์คอร์ดครับ
สวัสดีครับ ผมต้อมคาวบอย59
ซึ่งก็ยังคงมี เขาเรียกว่า The Cowboy แม่โจ้มาจนถึงทุกวันนี้นะครับ แล้วก็มีกลุ่มของ ศิษย์เก่าครับศิษย์เก่าที่เป็น The Cowboy เนี่ยเราก็รวมตัวกันครับทั้งมีทั้ง Facebook มีทั้ง กลุ่ม LINE นะครับที่ติดต่อประสานงานกัน แล้วก็พูดคุยกัน มีการจัดพบปะสังสรรค์ ฉลองครบรอบนะฮะ The Cowboy 30 ปี 35 ปีเนี่ยก็จัดมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีการทำเพลงนะครับนี่ฮะมีการทำเพลงของมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับ โดย ชมรมศิษย์เก่าของ The Cowboy แม่โจ้เนี่ยนะพี่ๆน้องๆช่วยๆกันทำเพลงกันออกมาทำเป็นมิวสิกวิดีโอ อย่างที่เราเห็นกันอยู่นะครับ ที่ผมได้ เผยแพร่ไปหลายๆเพลงนะครับ ก็เพลงสถาบันบ้างเพลงแต่งใหม่ขึ้นมาบ้างนะครับ เพื่อที่จะ ให้เกิดเขาเรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์ในยุคปัจจุบันนะฮะให้พลังของดนตรีขับเคลื่อนสังคมโดยสื่อ ตรงนี้ออกไปนะครับ ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของ ความรู้ความสามารถด้านดนตรีของ The Cowboy แม่โจ้นะครับ ปัจจุบันนี้รุ่นพี่รุ่นน้องของ The Cowboy แม่โจ้ที่จบไปแล้วก็ยังมีการติดต่อสื่อสารกัน และก็หลายๆท่านก็ยังเป็นนักดนตรีนะครับ หลายท่านก็ยังเล่นดนตรี บางท่านก็ประกอบอาชีพเลย บางท่านก็ทำสตูดิโอหรือห้องอัดเสียงอะไรต่างๆนะครับ ยังมีการ อยู่ในแวดวงดนตรีนะครับนี่คือเรื่องราวของ The Cowboy แม่โจ้ในรุ่นผม และก็เล่าให้ฟังนิดหน่อยจากรุ่น พี่ๆนะครับ ส่วนรุ่นน้องๆเนี่ยก็ยังคงดำเนินต่อไป ติดตามเรื่องราวของ The Cowboy แม่โจ้นะครับจาก Facebook จากสื่อต่างๆนะครับที่เราถ่ายทอดออกไป และที่สำคัญครับเราเป็นนักดนตรีครับ เรียนจบมาแล้วก็ยังมีดนตรีในสายเลือด ยังผลิตผลงานด้านดนตรี และก็สื่อสารด้านดนตรีเพื่อเผยแพร่ สร้างชื่อเสียง สร้างกิจกรรม ถ่ายทอดความรู้ความสามารถ และเรื่องราวของมหาวิทยาลัยที่เรารักออกไปนะครับ และก็ The Cowboy แม่โจ้ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามผลงานของเรามาตลอดนะครับ ขอบคุณทุกชีวิตครับ บ๊ายบาย
The Cowboy, The Cowboy, oh, Cowboy Maejo.